ดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะ จะมา แนะนำแนวนะ แนวที่ผมใช้แล้วกันนะ ไม่ได้บอกเทรนนะครับ มาแนะนำแนวที่ผมใช้ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าทำกำไรได้นะ ในส่วนที่เพื่อนๆต้องวางแผนกันเองนะ แต่ในมุมมองและแนวคิดของผมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นแนวคิดแบบนี้นะครับ แต่การทำแนวคิดแบบนี้ให้นะ เพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นโอกาสเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าผมจะรู้ไหมว่ามันขึ้นแรงลงแรงหรืออะไรยังไง อันนี้ก็ไม่ขอตอบนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ต่อให้มันจะขึ้นแรงยังไง ถ้าเราขาย เอากำไรแค่แป๊บเดียว มันก็แค่นั้นนะ โอเคเนาะ อันนี้นะในส่วนของการวิเคราะห์และการมองแนวนะครับ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ หนึ่ง เราใช้ เอ็ม เอ เก้า นะ เป็นจุดการเข้าซื้อและขาย เราจะขายก็ต่อเมื่อกราฟเกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะครับ อย่างที่หนึ่ง สอง กราฟอยู่ใต้ เอ็ม เอ เก้า และ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี นะ เป็นสีแดง ประมาณนี้เราก็มองว่าลงนะ อยู่บน เอ็ม เอ เก้า เราก็มองว่าขึ้นนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ส่วน อาร์ เอส ไอ ที่เอามาแสดงให้อันนี้คือเราสามารถเลือกนะครับ ที่จะใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นตัวบ่งบอกหรือ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นตัวบ่งบอกก็ได้นะ เลยทำเอามาสองตัวนี้มาใช้งานร่วมกันนะ หมายถึงว่าให้เพื่อนๆเลือกเอาเองเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน อ่า ในคำอธิบายง่ายๆนะครับ จะเป็นสเต็ปแบบง่ายๆเลย หนึ่งนะ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่โซนของบนเส้น Zero Line และมีสีเขียวเข้มนะ สีเขียวเข้มเราถือว่าซื้อนะครับ โอเคเนาะ เป็นโซน buy อ่า ตรงนี้ก็โซน buy เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเป็นสีเหลืองสีอ่อนอย่างนี้นะ ผมจะไม่เข้าเทรดนะครับ โอเคเนาะ ทันทีที่เริ่มนะ ทันทีที่สวิงตัวหักขึ้นหักลง เริ่มเป็นสีเขียว ก็จะเป็นจุดวางแผนเข้าซื้อนะครับ โดยแท่งเทียนแสดงการกลับตัวก่อนหน้า โอเคเนาะ ประมาณนี้ นี่คือหลักคล้ายๆง่ายๆคร่าวๆนะครับ ส่วนของ อาร์ เอส ไอ เองนะ ใช้วิธีเดียวกันนะ ก็คือหลังจากที่กราฟสวิงตัวลงมาแล้วนะครับ หรือการสวิงตัวกระแทกลงมาเงี้ยนะ แล้วเกิดการตัดกันขึ้นของ เส้นสัญญาณกับ เอ็ม เอ นะขึ้นเงี้ยก็เป็นจุดเข้าซื้อนะ หลักการเป็นแบบนี้เลยนะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ นะ เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นจุดเข้าซื้อนะ ขึ้นมาหน่อยนึงเป็นจุดเข้าซื้อ ก็มาวิเคราะห์เหมือนกันแท่งเทียนแสดงการกลับตัวไหม ถ้าใช่ก็เข้า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เข้า แค่นั้นเองง่ายๆ ผ่านยอดก็ขาย ทยอยขายนะครับ ขึ้นถึงนี้ขาย ขึ้นถึงนี้ขาย ขึ้นถึงตรงนี้ขาย อารมณ์ประมาณนี้นะ อันนี้คือหลักง่ายๆคร่าวๆนะครับ แท่งเทียนที่ใช้ ในการอ่านเทรนระยะยาวคือเฟรมอาทิตย์ นะ ต่อมาย่อยลงไปเป็น ten ten day และ ten สิบห้า นาที สี่ชั่วโมง สิบห้า นาที อย่างนี้เป็นต้นนะ ในที่นี้นะ เรามาพูดพูดถึงนะ แนวนะ แนวของความคิดแล้วกันครับ อ่าว่า โอเคเป็นยังไงนะหนึ่งเป็นยังไงสองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เราเห็นนะครับว่ามันมีจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเคเนาะเป็นประมาณนี้ ต่อมา จุดที่ swing low high นะครับ high ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ ราคานะครับได้ทำการทำลายทำลายลงมาแล้ว นะทำลายไปแล้วนะครับเด้งกลับลงมา นั่นแสดงว่ามันทำอะไรครับ high ที่สูงขึ้นเนาะ โอเคเนาะ ต่อมาเรามาวิเคราะห์โครงสร้างตรงนี้นะครับ ดึงยาวไปอย่างนี้เลยนะ เป็นจุดต่ำสุดนะ ตอนนี้ยก โลนะครับสูงขึ้นนิดนึงนะ ยกโลที่สูงขึ้น โอเคเนาะ ยกโลที่ สูงขึ้นอ่า หมายความว่าไง หมายความว่าแบบนี้ มันเกิดการสวิงตัว เป็นแนวแบบนี้นะครับเราอ่านแนวก่อน ถ้าเราอ่านแนวได้ เราก็จะเห็นโอกาส ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะเราดูแท่งอาทิตย์นะ เราจะเทรดยังไงก็ได้นะแท่งอาทิตย์ ขึ้น อันนี้ ไม่รู้ว่าสุดหรือยังโอเคเนาะอันนี้ยังไม่รู้ว่าสุดหรือยังนะ ถ้าขึ้นไปอีกจนนี้ก็ที่ตีไว้งี้ก็คือจะ สมมติว่ามันขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วกัน นะอยู่ตรงนี้แล้วก็สวิงตัวลงเราก็มองว่าลง นะลงไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคเนาะ ใช้หลักการในการตีฟิโบหาจุด นะหาจุดย่อตัวโอเคนะครับ ในมุมมองนี้ก่อน ตอนที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ยขึ้นถึงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ชนะ ไฮเก่า แล้วก็ทำโลที่ สูงขึ้นจุดนี้และจุดนี้โอเคเนาะทำลายไฮเล็กนี้ได้หมายความว่ามีโอกาสที่จะ ลงมารับที่บริเวณนี้แล้วสวิงตัวเด้งกลับขึ้นไปต่อก็ได้ โอเคนะ ถ้าผ่านนี้ก็คือขึ้นต่อถ้าไม่ผ่านก็คือจบก็ลากลงมาก่อน นะลากลงก็ลากลงถึงไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นในบริเวณนี้ถ้าคิดถึงแล้วผิดทางนะผิดทางคัดทันทีนะไม่ต้องไปรอนะ แต่ถ้าถูกนะสวิงขึ้นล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 งไปก็จะยกโลยกไฮขึ้นไป ในมุมมองผมผมมองว่ามีโอกาสนะ ถึงตรงนี้ ถามว่ารู้ไหมว่ามันจะถึงไม่ถึงอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะไม่รู้นะตราบใดที่ราคายังอยู่ในอุปทานที่บอกไปข้างต้น เอ็ม เอ เก้า เอ็ม เอ เก้า แมค ดี เป็นบวกนะครับ ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นถ้าผ่านตรงนี้ได้ตอนนี้ยังไม่ถือว่าผ่านแต่ทะลุไปแล้ว นะทะลุไปแล้วเด้งกลับมานะโอเคเนาะ อ่ะแนวคิดที่ผมจะบอกเพื่อนๆต่อไป ถ้ามันจะขึ้นนะครับ ถ้ามันจะขึ้น จุดเข้าซื้อที่ดีและที่ผมมองที่ผมเล็งที่ผมมองเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ ผมมองอยู่สองจุดคือหนึ่งจุดตรงนี้ ถ้าราคาลงมา ถ้าราคาไม่ลงก็ขึ้นต่อเลยนะหลังจากที่มันย่อลงมาเลียๆแถวนี้นะ เลียแถวๆบริเวณเนี่ย นะ นั่นแสดงว่าผมมองไว้สองจุดในการเข้าทำกำไร ถ้าราคาลงมาตรงนี้แล้วไม่ผ่านลงต่อ นะแล้วถ้าหลุดตรงนี้นะครับโอกาสที่จะลงต่อมีสูง แนวนี้จะเป็นแนวสุดท้ายที่ผม ให้ให้ระวังนะให้ระวัง นั่นแสดงว่าถ้าเรา นะ มองในมุมมองของการเข้าช้อนซื้อแล้วฝากกินดอกในส่วนนี้ก่อนนะ แล้วถือถ้ามันหลุดขึ้นไปก็ยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มองว่าตรงบริเวณนี้เป็นจุดเข้าซื้อในการฝากกินดอกที่ที่ดีนะแต่ถ้าหลุดลงก็ เอส แอล เหมือนกันนะ โอเคเนาะหรือจะเล่นรอบอะไรสั้นๆอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะผมไม่ได้รู้ อ่า อ่ะตอนนี้ต่อมานะครับเมื่อเรามองแบบนี้นะในมุมมองของผมก่อนนะเราเห็นว่ามันเกิดการสวิงตัวหนึ่ง สอง สาม แล้วเด้งขึ้น อันนี้เป็น pattern กราฟครั้งที่หนึ่งนะ อันนี้หนึ่ง สองลากลงนะครับหนึ่ง สองลากลง ลงมากลับมาตรงนี้นะครับอันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง นะจุดที่หนึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่จุดที่หนึ่งจุดที่สอง โอเคเนาะ จุดนี้เป็นจุดที่สามที่ลากขึ้นไป อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ส่งสัญญาณกลับตัวหมายถึงว่าการกลับตัวก็ต้องอยู่บน เอ็ม เอ พื้นฐานของ เอ็ม เอ เก้า ที่ตัดลง แมค ดี เป็นสัญญาณลบอย่างนี้ถือเรียกว่ากลับตัวสำหรับผมนะ จะเรียกว่ากลับตัวหรือ rebound trend ได้ทั้งหมดนะครับโอเคเนาะ อันนี้โดยหลักการโดยหลักการก่อนนะครับ อ่ะโดยหลักการนะถ้าเราเข้าด้วย demand supply หรือว่าอุทาน demand เนาะ ตรงนี้เป็นแท่งเทียนแสดงการกลับตัว แดงเขียวโอเคเนาะ ตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อด้วย hammer หรือ box นะครับ box นะ โอเคเนาะ ตรงนี้ เป็น แนวต้านทางเทคนิคนะครับ ชื่อเรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่สนใจนะ ตรงนี้ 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 แท่งเทียน หัวค้อนกลับนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็คือแนวนี้ นั่นแสดงว่าผมเล็งว่าถ้าราคา ไม่สามารถนะครับทำลายตรงนี้ได้นะ แนวนี้ได้นะ ก็จะไม่มีโอกาสนะจะไม่มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อ แต่อาจจะแตะแล้วก็ลากลงมาก่อน แล้วก็ขึ้นไปใหม่ อย่างนี้ได้นะครับ โอเคเนาะ นั่นแสดงว่าผมมองว่าถ้าราคายังคงสามารถยืนนะ ยืนแนวได้ หมายถึงว่า กระแทกลงมาในแนวของแนวรับแล้วไม่ผ่านแล้วก็ มีโอกาสที่จะทำรอบขึ้นไป ก็สามารถทำรอบได้นะ ในเทรนเล็กนะ ในเทรนชั่วโมง เทรนสิบห้านาทีอะไรเงี้ย หลังจากที่ลงมาล่อแถวๆเนี้ยที่ปลายไส้ อ่า ส่วนตัวผมบอกแบบนี้ เมื่อราคานะครับ สมมติว่ามันลงมานะ สมมติว่ามันสวิงลงมาเงี้ย ลงมาแล้วนะ ทะลุไปแล้ว อ่า ทะลุลงมาเงี้ยนะครับ แล้ว กลับขึ้นไป นะ กลับขึ้นไปบริเวณนี้ แล้วสวิงตัวอยู่ตรงนี้ แล้วไม่ลงมาต่อ นะ สวิงตัวอยู่ตรงนี้ ผมเข้าหนึ่งไม้ นะ โดยหลักการของผมที่ผมทำ ทำแบบนี้ เข้าหนึ่งไม้ แล้วผมตั้ง เอส แอล ไว้ นะ เอส แอล ไว้ตรงนี้ นี่ แบบนี้ อ่ะ แล้วส่วน ที พี ล่ะ ตอนนี้เรามาหา ที พี กันเนาะ หลังจากภาพจำไว้นะครับ ว่าแนวต้านอยู่ตรงไหน หากเรามองแบบนี้ เราได้คอสหนึ่งมาตรงนี้ นะ เราลากลงมาแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำสุดจริงนะครับ โอเคเนาะ ในมุมมองของผมนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่น แล้วไม่เกี่ยวกับหลักการทั่วไป นะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลย จุดนี้เป็นจุด ที พี ที่เกิดจาก Fibo ก่อน อ่า ที พี ที่เกิดจาก Fibo ถึงไม่ถึงไม่รู้นะ ไม่เกี่ยวกันนะ โอเคนะ ตอนนี้นะ สิ่งที่ผมจะทำต่อคือ ผมจะวางแนวขายไล่ราคาไป ซึ่งผมจะไล่ราคาไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะพิจารณาขายที่นี่ทั้งหมด นะ หรือปล่อย ปล่อยไปเรื่อยๆนะ ปล่อยไปเลย ไม่รู้แหละ จะถึงตรงไหนนะ เลือกเอาตามใจฉันนะ นั่นแสดงว่าผมนะครับ ไม่ได้ถือนะ ไม่ได้ถือ ที พี ไปสุดยอดเลยนะครับ อย่างนี้ หมายถึงว่าไม่ได้ถือ ที พี จาก จุดเริ่มต้นที่ผมเข้านะ ผมไม่ได้ถือจาก สมมติว่าผมเข้าตรงนี้ยอดนี่เลย อ่ะแล้วผมเห็นลากนะถึงตรงนี้ผมขายที่หนึ่งไม้หนึ่ง นะ ถ้าไปต่ออ่ะโอเคผมดีใจอ่ะ ผมก็ไปขายข้างบนอย่างเงี้ย ผมก็จะทำแบบนี้นะครับทยอยขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือน้อยนะ ผมไม่ได้ลากไปจนสุดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เกิดการกลับตัวกันของ อ่า เอ็ม เอ เก้า ทำขึ้นไปอยู่บน กราฟนะตรงนี้ตัดลงตรงนี้ตัด เอ็ม เอ ซี ดี ลงเอ่อ เอ็ม เอ ของ อาร์ เอส ไอ ลง ผมถือว่าจบการอันนี้นะครับจบ จบเรื่องเนาะจบเรื่องตรงนี้ไป โอเค ในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะ วางแผนและเข้าทำกำไรได้นะ คร่าวๆนะ ดังนั้นด้วยมันเป็นเทรนด์อาทิตย์นะ จุดเข้าซื้อที่เหมาะสมมันก็จะมีไม่กี่จุดนะโดยโดยหลักที่ผม ใช้ประสบการณ์แล้วกัน หนึ่งก็คือจุดนี้เลยนะ ถ้าลงมาถึงได้นะแล้วไม่ได้แบบ แดงติดต่อกันมาต่อเนื่องอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามเข้านะ ลงมาถึงตรงนี้หรือปลายไส้ตรงนี้นะ จะเป็นจุดที่ผมจะเล็งแต่ผมไม่ได้เข้าโอเคเนาะ ผมแค่เล็งเฉยๆ นะ ถ้าเป็น time frame เล็กก็เข้าได้แล้วก็ เอส แอล ไว้นะ บางทีก็ลงมากิน เอส แอล ก่อนแล้วก็ไปต่อ นะเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติดังนั้นสิ่งที่ผมทำคือ ผมรอให้ลงมา เด้งกลับขึ้นไป ไม่ได้ขึ้นเป็นสุดเอาแค่ตรงนี้ ในกรอบตรงนี้ทั้งหมดที่กราฟจะเด้งลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วเปลี่ยนเป็นบวก ตรงจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อ โอเคเนาะลบลบลบลงมาเรื่อยๆนะมันอยู่ดีๆมาเปลี่ยนแท่งกลับตัวบริเวณนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้ออ่าอารมณ์ประมาณนี้ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่านะ ราคานะครับได้ถูกลากลงมาตรงนี้ แล้วไม่ผ่าน นะแล้วไม่ผ่านก็อาจจะ rebound ขึ้นไปนิดๆหน่อยๆเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่รูปแบบการกลับตัวนะครับ เป็นรูปแบบการที่แบบว่าเอ้ยอาจจะยก low ยก high ขึ้นไปได้อีกสักพักหนึ่งแค่นั้นเองนะ ไม่แน่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในการเทรดเป็นไปได้หมด เราไม่รู้ทิศทางของกราฟแน่นอน เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะสวิงตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ยันยาวเลย อย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างงี้ก็ได้ ถามว่ารู้ไหมไม่รู้นะ คาดการได้อย่างเดียวถ้าเป็นเราต้องทำแบบนี้ถ้าไม่เป็น เราต้องทำยังไง นะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การจัดการ ในมุมมองนี้ยังยืนยันว่านะ จุดเข้าที่ดีคือนี้และก็ ตรงนี้ดีกว่านี่นี่เลย นะเป็นจุดเข้าที่มีโอกาสมากสุดในการทำกำไรระยะสั้นนะครับ อ่ะสำหรับเหรียญนี้ ขอจบ เท่านี้แล้วกันนะด้วยหลักการคร่าวๆนะ เอ็ม เอ เก้า ผมยังใช้ เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ อยู่นะครับ นะแต่ตอนนี้ เป็นการเทรด การใช้จุดเข้าออเดอร์และจุดออกออเดอร์ด้วย เอ็ม เอ เก้า นะ จุดยืนยันสัญญาณใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ